วันที่4 สิงหาข่าวกูห้ากาเบอร์2พี่น้องครับข้อกราบขอบพระคุณนะครับท่านอภิสิทธิ์ไม่สามารถเดินทักทายได้ทุกบ้านนะครับนะต้องอาศัยอยู่บนรถพี่น้องครับเพราะว่ามีหลายทีเลยต้องไปต่อเดียวนะครับแล้วก็วันเย็นนี้ปราศัยที่หน้าม่อมครับวันเย็นนี้ปราศัยที่หน้าม่อมใครอยากฟังท่านอภิสิทธิ์ปราศัยเปิดปราศัยครั้งแรกของท่านหัวหน้าพรรคในจังหวัดสงขลานะครับพี่น้องครับไปฟังที่หน้าม่อมเลยครับอำเภอหน้าม่อมตั้งแต่ 5:30เป็นต้นไปพี่น้องครับ 5:30เป็นต้นไปพี่น้องครับกราบขอบพระคุณครับกราบขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณมากพี่น้องครับบนรถคันนี้พี่น้องครับมีท่านอภิสิทธิ์ครับเวชชาชีวะท่านองค์อาจข้ามไพบูลย์ท่านเกียรติสิทธิอมรท่านอิสระนะครับพี่น้องครับสุนทรวัฒน์พี่น้องครับอยู่บนรถคันนี้ครับท่านอภิสิทธิ์ตัวจริงๆตัวเป็นๆพี่น้องครับพี่น้องสงสัยเหล่าตัวจริงไหมที่ตัวจริงๆพี่น้องครับบนรถคันนี้ตัวจริงๆนะครับพี่น้องครับขอทุกคะแนนของพี่น้องนะครับนะขอทุกคะแนนของพี่น้องวันที่4 สิงหาคมกูห้ากาเบอร์2ขอบพระคุณพี่น้องครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณพี่น้องครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับขณะนี้ท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเสียสละทุกอย่างเพื่อพี่น้องแก้ปัญหาให้พี่น้องในยามที่บ้านเมืองมีวิกฤตพี่น้องครับท่านอภิสิทธิ์แก้ปัญหาพาประเทศไทยพ้นวิกฤตพี่น้องครับนี่คือท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเบอร์2พี่น้องครับขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณพี่น้องครับอย่าแคบแรงเรื่องว่าอย่าแคบแรงนี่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 อย่าแคบแรง เอาอย่าแคบอย่าแคบเรื่องว่าอย่าแคบเอาป้าป้านี่นี่ท่านอภิสิทธิ์ตรงนี้ได้เห็นแล้วอ๋อเอาอย่าแคบเรื่องว่าอย่าแคบ อ๋อรู้สกายวันนี้จับมือขอบคุณมากขอบคุณมาก ขอบคุณมากขอบรถติดกลางหลังรถติดมารถติดไม่แคบไม่ได้รถติด โอเคว่าไม่ติดนะเอาขอบพระคุณป้ามากขอบพระคุณเอาขอบพระคุณครับขอบพระคุณขอบพระคุณมากนะครับนะขอบพระคุณครับขอบพระคุณพี่น้องครับขณะนี้ท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะครับอดีตนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยพี่น้องครับอยู่บนรถคันนี้ครับอยู่บนรถคันนี้พี่น้องครับขอบพระคุณพี่น้องมากสำหรับดอกไม้สำหรับกำลังใจที่พี่น้องมอบให้พรรคประชาธิปัตย์พวกผมจะไม่ลืมบุญคุณที่พี่น้องมอบให้ประชาธิปัตย์ขอบพระคุณครับ ชนะครับกราบขอบพระคุณครับพี่น้องให้ดอกกุหลาบซ่องช่อไม่ความมาเบอร์ซ่องพี่น้องครับเบอร์ซ่องเบอร์ซ่องพี่น้องจำให้แม่นเลยกับเบอร์ซ่องไปไหนมาไหนพี่น้องชูซ่องนิ้วเดี๋ยวพี่น้องส่งไส้ลาวว่าจริงไหมที่จริงแน่นอนพี่น้องครับอยู่บนรถคันนี้ขอบพระคุณพี่น้องมาครับขอบพระคุณสับปะรดขอบพระคุณยาคูขอบพระคุณมาข้อถูกคะแนนครับพี่น้องพี่น้องครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณมาพี่น้องครับขอบพระคุณมาครับขอบพระคุณพี่น้องมาทิศอยู่บนรถคันนี้พี่น้องครับท่านอภิสิทธิ์อยู่บนรถคันนี้ครับตัวจริงๆพี่น้องครับตัวจริงๆ พี่น้องครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณขอบพระคุณสำหรับทุกกำลังใจพี่น้องนะครับนะ พี่น้องครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณพี่น้องมาร์คเลยครับขอบพระคุณพี่น้องมาร์คนะครับท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะพงนิพนธ์บุญญามณีเบอร์2พี่น้องครับพร้อมด้วยท่านองค์อาจคามไพบูลย์พี่น้องครับและท่านเกียรติสิทธิอมรท่านอิสระสุนทรวัฒน์พุทธขึ้นโปรไฟล์อยู่บนรถคันนี้ครับพี่น้องได้ฟังพี่น้องฟังเสียงทางนี้ก็ได้ครับแล้วว่าตัวจริงไหมเชิญครับ
สวัสดีทุกคนนะครับพี่น้องชาวหาดใหญ่ที่เคารพครับพวกเราทีมงานพรรคประชาธิปัตย์มาช่วยคุณนิพนธ์บุญญามณีนะครับหาเสียงนะครับเบอร์2นะครับอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ องอาจคล้ามไพบูลย์นะครับเกียรติสิทธิอมรนะครับนิพนธ์บุญญามณีเบอร์2ครับพรรคประชาธิปัตย์ ทีมจริงเสียงจริงนะครับทีมงานของพรรคประชาธิปัตย์นะครับเบอร์2นะครับนายกอบจครับนิพนธ์บุญญามณีครับเบอร์2ครับพรรคประชาธิปัตย์ครับบนรถคันนี้ครับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนำทีมพรรคประชาธิปัตย์ครับนายกอบจครับ เบอร์2นั้นนะครับพรรคประชาธิปัตย์ครับในการเลือกตั้งในเดือนหน้านะครับเบอร์2ครับพรรคประชาธิปัตย์ นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับองค์อาจคล้ามไพบูลย์เกียรติสิทธิอมรนะครับนิพนธ์บุญญามณีครับผมอิสราสนนวัฒน์ครับมาหาเสียงให้กับนิพนธ์บุญญามณีครับเบอร์2พรรคประชาธิปัตย์ครับ ครับทีมงานพรรคประชาธิปัตย์นะครับเบอร์2ครับนิพนธ์บุญญามณีครับเบอร์2ครับพรรคประชาธิปัตย์ครับ นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะครับหาเสียงให้กับคุณนิพนธ์บุญญามณีครับเบอร์2นายกอบจนะครับทีมงานพรรคประชาธิปัตย์เบอร์2ครับ ทุเรียน2ลูกนะครับก็เบอร์2ครับเบอร์2ทุกอย่างนะครับเบอร์2ครับพรรคประชาธิปัตย์ครับในการเลือกตั้งนายกอบจเดือนหน้าครับเบอร์2ครับนิพนธ์บุญญามณีนะครับพรรคประชาธิปัตย์เบอร์2ครับ ผู้สมัครจริงนะครับจากพรรคจริงนะครับพรรคประชาธิปัตย์เบอร์2ครับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับอยู่บนรถคันนี้นะครับช่วยนิพนธ์บุญญามณีเบอร์2หาเสียงนะครับนายกอบจเนี่ยเบอร์2ครับพรรคประชาธิปัตย์ครับ ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับสำหรับกำลังใจตรงนี้นะครับที่มอบให้กับพวกเราครับทีมงานพรรคประชาธิปัตย์นะครับในการเลือกตั้งนายกอบจเดือนหน้านะครับเบอร์2ประชาธิปัตย์เบอร์2ครับนิพนธ์บุญญามณีเบอร์2เบอร์2ครับและขออภัยที่อาจจะทำให้รถติดนิดหน่อยนะครับแต่ตอนนี้เราทีมงานพรรคประชาธิปัตย์กำลังรณรงค์หาเสียงนะครับให้กับนิพนธ์บุญญามณีเบอร์2พรรคประชาธิปัตย์ครับอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอยู่บนรถคันนี้นะครับองอาจคล้ามไพบูลย์เกียรติสิทธิอมรนิพนธ์บุญญามณีครับนะครับหาเสียงให้กับนิพนธ์บุญญามณีครับพรรคประชาธิปัตย์ครับเบอร์2ครับนายกอบจครับเบอร์2ครับ ขอบคุณนะครับสำหรับรอยยิ้มครับขอบคุณนะครับเบอร์2ครับขอบคุณนะครับเบอร์2ครับทีมงานประชาธิปัตย์นะครับเบอร์2อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ มาวันหลังครับ อภิสิทธิ์เวชชาชีวะอยู่บนรถคันนี้นะครับรณรงค์หาเสียงให้กับคุณนิพนธ์บุญญามณีครับพรรคประชาธิปัตย์เบอร์2ครับพรรคประชาธิปัตย์องอาจคล้ามไพบูลย์เกียรติสิทธิอมรนะครับนิพนธ์บุญญามณีครับกับอภิสิทธิ์เวชชาชีวะมหาเสียงนะครับเบอร์2พรรคประชาธิปัตย์นายกอบจครับ ประชาธิปัตย์การเลือกตั้งนายกอบจนะครับเบอร์2ครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการโบกไม้โบกมือและรอยยิ้มและกำลังใจตรงนี้นะครับทำให้เรามีแรงที่จะเดินต่อไปนะครับเชิญครับเชิญครับ เดี๋ยวขอรถชะลอนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะวิ่งมามอบดอกไม้ไปไหนแล้ว เชิญครับเชิญครับ เห็นตั้งใจมาแต่ไกลเลยครับมอบดอกไม้นะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับทุกท่านนะครับกำลังใจจากทุกท่านนะครับทำให้เรามีแรงเดินต่อไปครับบนรถคันนี้นะครับหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะครับอภิสิทธิ์เวชชาชีวะมาพร้อมกับผู้สมัครนะครับนิพนธ์บุญญามณีในนามของพรรคประชาธิปัตย์เบอร์2นะครับสำหรับการรณรงค์หาเสียงนายกอบจครับเดือนหน้านะครับเบอร์2ครับพรรคประชาธิปัตย์แต่ต้องขอไปนิดนึงนะครับ อาจจะต้องขออภัยนิดนึงนะครับทำให้รถติดเล็กน้อยนะครับแต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่เรารณรงค์หาเสียงกันอยู่นะครับขอไปนะครับเบอร์2ขอบคุณนะครับเบอร์2พรรคประชาธิปัตย์ครับอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอยู่บนรถคันนี้นะครับหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะครับ ทางซ้ายมือทางขวามือนะครับขอขอบคุณสำหรับกำลังใจตรงนี้นะครับ เบอร์2พรรคประชาธิปัตย์ครับอภิสิทธิ์เวชชาชีวะองอาจคล้ามไพบูลย์เกียรติสิทธิอมรนิพนธ์บุญญามณีนะครับมาหาเสียงขอคะแนนเสียงจากทุกท่านนะครับในการเลือกตั้ง นายกอบจนะครับในเดือนหน้านะครับ วันที่ 4 สิงหาคมนะครับขอเลือกเบอร์2ครับเบอร์2พรรคประชาธิปัตย์นะครับนายกอบจนะครับนิพนธ์บุญญามณีนะครับพรรคประชาธิปัตย์เบอร์2ครับ บนรถคันนี้นะครับอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์องอาจคล้ามไพบูลย์เกียรติสิทธิอมรนะครับมาพร้อมกับ มาหาเสียงให้กับผู้สมัครในนามของพรรคประชาธิปัตย์นิพนธ์บุญญามณีครับเบอร์2ครับเบอร์2ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ เบอร์2นะครับพรรคประชาธิปัตย์ครับเบอร์2ครับ วันที่นะครับ วันเลือกตั้งนะครับวันที่4 สิงหานะครับ ในวันที่ 4 เดือนหน้านะครับ สิงหานะครับ เลือกนายกอบจครับนิพนธ์บุญญามณีในนามของพรรคประชาธิปัตย์นะครับ พรรคประชาธิปัตย์นะครับบนรถคันนี้นะครับหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์อภิสิทธิ์เวชชาชีวะครับมาพร้อมกับองค์อาจพร้อมไพบูลย์เกียรติสิทธิอมรครับรณรงค์หาเสียงให้กับคุณนิพนธ์บุญญามณีครับผู้สมัครของพรรคประชาธิปัตย์ ในการเลือกตั้งนายกอบจในวันที่ 4 สิงหานะครับในวันที่ 4 สิงหานะครับเลือกเบอร์ 2 ครับเบอร์ 2 พรรคประชาธิปัตย์